น้องนอจะยู่ตัวเดียว์ชีระออกกำลังนะน้องนอจะตัวดูตัวนะอีตัวเนี้ยต่อนอที่นะไอ้ยีเก่าตัวต่อนอยอายจากของเราต่อหมอบภูซานต่อนะตัวนอติคู่บมอบภูซานเยีายจากตัวออกกำลังนะขอนอเนาะออกกำลังเชิดสักเก่เนาะน้องนอไปตัวไปเทียรไปตัวยืดเลยนะ

เฮ้ตัวต่อเที่อนเราสอดนอนนะตัดเทียอนเราก็มาจูดังนี้ใช่นะตัดเทถื่อนนอนเถอะ

Những nhà cạnh trống ô chuyển giao nó nọ thì mà nó nhỏ thì nó mà cạnh trống chị chỉ tao chân gõ à nó thế nào yếu chỉ chị rong hình chỉ chị bọn nữa chỉ chỉ tù hình này. că știe tu to ca cât de te oții de te mă e că un rău om bun te 무라 r 타 h l 로 t 요 เออะอ้ลิไปไปไอวิ่งว่อวิ่งเดีวเ 哎，老板，走！哎，哎来哦。哎，走。哎，走。 どう Masa cepung juga, masih je buat jalan kayu, okey, kemalangan nyuane sayza.